ก่อแก้วโกแคทวันสูตรมหาสตร์นชนิดเม็ดก่อแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันมแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและก่อแก้วนาโนชนิดแคปซูลหนึ่งร้ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงินสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่างวันนี้ผมจะขอพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ไปดูไร่องุ่นคุณยายครับพื้นที่บนเนินเขาตกแต่งอย่างสวยงามทีเดียวขอบอกเลยครับว่า องอุ่นไล่คุณยายหวานจับใจจริงๆครับวิธีการปลูกนั้นจะเป็นอย่างไรองอุ่นจะหวานขนาดไหนไปชมกันได้นะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทราโชตวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ครับผมยังตะเวนอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามการทําเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับบอกได้เลยว่านี่คือ สวนองุนคุณยายใช่ไหมไร่องุนคุณยายไร่องุนคุณยายที่นี่ก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับแต่ละพันธุ์ก็มีรสชาติที่อร่อยมากทําให้มีคนมาจับจององุนของคุณยายเยอะเลยทีเดียวเราไปชมวิธีการปลูกการดูแลของไร่องุนคุณยายกันต่อเลยครับ ไร่อง,งุ่นคุณยายซึ่งดูแล้วโอ้โหสวยงามอลามตาจริงๆครับเขาทําอย่างไรถึงให้ได้อง,งุ่นออกมาเป็นแบบนี้นะครับเรามาฟังจากปากเจ้าของสวนกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนําตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับอ่าปวิชยาดาใชเลอรค่ะชื่อเล่นแดงค่ะพี่แดงนะขออนุญาตเรียกว่าพี่แดงเนาะ,ะยังไม่ได้แก่เลย <laughs> อีกท่านหนึ่งก็คือผมที่อเนนครับครับพี่เนนครับผมครับเป็นผู้ที่ช่วยดูแล คนดูแลแร่อันนุนคุณยายได้อนุนของพี่แดงนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นดีเจนะครับดอกรักนะพี่น้องอาจจะฟังคุ้นเคยกับเสียงวันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับทั้งหมดเราจะมารวบพูดคุยกับทางพี่แดงแล้วก็ทางพี่เนรนะครับถึงการทําองุ่นที่ได้เป็นองุ่นปลอดสารพิษด้วยนะเป็นใช้อินทรีย์อย่างเดียวนะครับใครไปใครมาก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชม บริพกได้เลยไม่มีสารพิษอยู่ไม่มีสารพิษแน่นอนครับทั้งหมดพี่แดงปลูกไว้ทั้งหมดกี่ไร่ประมาณสิบไร่ค่ะประมาณสิบไร่ปลูกมากี่ปีแล้วพี่เนี่ยปีนี้ก็ปีที่สามปีนี้เป็นปีที่สามเป็นพันอะไรครับเนี่ยพันธุที่เห็นนี่คือ black o p black opal ค่ะ opal แต่ในในไร่ของเราเนี่ยจะมีอยู่สี่พันมีอยู่สี่พันด้วยกันครับแต่ว่าจะ black o p นี่มากที่สุด ความแตกต่างทำไมถึงมันเลือก black โอปอมากที่สุดมันเคยเคยไปลองชิมแล้วมันอร่อยดีค่ะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงราคาไม่แพงไม่แพงนี่หมายถึงว่าออดีกับเราด้วยดีกับผู้บริโภคดีกับผู้บริโภคดีกับผู้บริโภค <c oughs> ใช่ไหม <c oughs> black โอปอมีเมล็ดไหมไม่มีเมล็ดค่ะเป็นอง,งุ่นไร้รงงรเมล็ดุองุ่นไร้เมล็ดขายตามท้องตลาดเนี่ยนะค่ะครับตอนนี้เนี่ยอายุตอนนี้สามปี ที่ออกดอกมันจะออกดอกติดผลเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณสี่เดือนจนเก็บตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มออกดอกจนถึงเก็บผลผลิตหมดประมาณสี่เดือนใช้เวลาประมาณสี่เดือนติดดอกดอกบานผสมแกสอนอยู่เป็นลูกติดผลอยู่จนเก็บเกี่ยวนี่ใช้เวลาประมาณสี่เดือนสี่เดือนอย่างอย่างสมมุติว่าพี่ปลูกไว้เนี่ยยางพื้นที่เนี่ยคิดยังไงว่าเราจะได้ประมาณทเท่าไหร่อย่างร่องแถวหรือแบบนี้ คำนวณได้ไหมรือว่าช่อหนึ่งเนี่ยน้ําหนักประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหมเออถ้าเป็นช่อเนี่ยได้อยู่ค่ะนัปะ่ประมาณประมาณได้อยู่ประมาณว่าสักช่อหนึ่งส่วนใหญ่ประมาณสักหนึ่งกิโลอ่าโลโลโลกว่า<อ>กิโลกว่านะราคากิโลละร้อยหกสิบบาทคระร้อยหกสิบบาทครับคุณผู้ชมทั้งหมดมีอยู่พื้นที่ประมาณาสักสิบไร่เศษเษเห็นจะได้อ่ะก่อนจะคุยลึกไปกว่านั้นเดี๋ยวจะถามนิดหนึ่งการขั้นตอนการปลูกองุ่นเนี่ยจริงๆแล้วมันปลูกได ทั่วประเทศไหมหรือว่าที่พื้นที่นี้เชียงใหม่ถูกไหมที่อื่นปลูกได้ไหมปลูกได้ครับปลูกได้เหมือนกันกมันมีผลกระทบอย่างอื่นไหมว่าความอุดมสมบูรณ์รสชาติที่มันเปลี่ยนไปไหมมันกะอยู่ที่การใส่ปุ๋ยความปุ๋ยลงต้นการดูแลการดูแลพี่เนนมีวิธีการดูแลอง,งุ่นของพี่แดงยังไงครับถึงได้ออกมาดีก็มีส่วนมากมีปุ๋ยคอกใส่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ปุ๋ยคอกครับไม่ค่อยใช้เคมีเลยครับ และการใช้ทางใบการใช้กอแก้วนาโนครับนะเป็นยังไงใช้ในช่วงไหนบ้างก็ใช้ช่วงตอนที่มาติดผลแล้วแล้วตอนเริ่มออกหอตอนเริ่มออกตอนตอนแทงช่อออกมาฉีดอัตราการฉีดไล่ฟังนี้เนึ่งเป็นพืชที่สนใจมากสำหรับอังุ่นการฉีดก็ใส่กอแก้วนาโน9 0้าีีครับแล้วก็แคปซูลสองเมตร 90ซีซีชนิดน้ำก็แก้วนาโนชนิดน้ำบวกด้วยแคปซูลอีก2เม็ดผสมน้ำทั้งหมดเท่าไหร่สองลิตรสองร้อยลิตรน้ำสองร้อยลิตรพี่ฉีดได้ประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่พื้นที่ในสองร้อยลิตรเนี่ยค่ะประมาณประมาณแปลงนี้แปลงนี้ทั้งหมดนี่จะกี่ไร่ได้ครับพี่เนี่ยแปลงนี้ที่เห็นน่าจะประมาณได้เพราะอ่างงนเป็นพื้นที่กินอาหารเยอะน่าจะประมาณไร่ประมาณไรประมาณไรได้ต้นทุนที่ในการปลูกองางงต้องทํามุงครอบอย่างนี้ทั้งหมดไหม ถ้าเราไม่ทําได้ไหมเราไม่ทําก็ได้ครับแต่เรามันไม่ปลอดสารพิษไม่ปลอดสารพิษเรื่องแมลงนกวนก็อาจจะมีผลกระทบแต่ว่าเนี่ยเราทําแบบนี้มีมุ้งครอบอย่างดีเรื่องแมลงกันได้เลยสบายใจได้นะเชื้อโรคต่างๆไม่ต้องใช้ยาด้วยใช่ไหมเคมีแล้วไม่ต้องใช้เลยครับอืุ้นสูงไหมแต่ละแปลงแต่ละไร่ ก็มันเลมันลงทุนไปทีละน้อยค่ะอย่างม้งที่กางไปทีละแปลงเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้กางม้งครับพอดีว่าพอหอันเริ่มสุกอะ่ะนกมันมาจิกกินก็เลยก็เลยหาวิธีว่าจะทํายังไงป้องกันให้นอกมาจิกกินก็เลยพอแปลงนี้เริ่มจะสุกก็ซื้อม้งมากางครับมันก็เลยเป็นการป้องกันไม่ให้มแมลงพวกหนอนผีเสื้ออะไรเข้ามาเกาะ ทีนี้ได้ทั้งหมดเลยนะป้องกันพวกแมลงต่างๆพวกนกต่างๆพวกศัตรูขององุ่นทั้งหลายแหล่กันได้ทั้งหมดเลย <สะ S 2> เราก็ประหยัดในเรื่องของการใช้ยาใช้เค,เคมีต่างๆไปในตัวควบคุมได้แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยเนี่ยแปลงเนี่ยนี่อีกเมื่อไหร่จะเก็บได้ครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณเดือนเมษาประมาณเดือนเมษาต้นเนี้ยครับอยากจะให้คุณผู้ชมดูนิดนึ่งอะขึ้นมานิดนึงพี่นี่มันต้นใหญ่นี่มันต้นไม้หรือต้นอะไรรับนี่นี่ นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยีต้นนี้มันเป็นการซื้อต้นแก่นะอ๋อมันเป็นการซื้อต้นโตมานซื้อต้นโตที่ซื้อมาได้ด้วยเนรอมาปลูกได้ขึ้นได้ยเหมือนกันนะอันนี้ซื้อต้นโตมาเพราะว่าการปลูกครั้งแรกเราไม่รู้ว่ามันมันยังไงมันจะดีคิดว่าซื้อต้นต้นโตแบบนี้มาเนี่ยมันจะผลเร็วแต่ก็ปรากฏว่าต้นเนี้ยค่ะต้นเนี้เป็นเป็นต้นเล็กๆครับอ่ะไหนไหนเอ่ยทางไหนพี่เนี่ย เล็กๆแบบนี้เหรออย่างนี้อย่างนี้ครับอย่างนี้อันนี้ตอนซื้อมาก็มันจะประมาณเนี้ยมันจะประมาณเนี้ยออามาปลูก็ปรากฏว่ามันมันให้ผลพร้อมกันเหรอครับอ๋อก็มันมันเป็นการออกขนรือมันเป็นฤดูไหมเป็นหรือมันเป็นยังไงพี่พี่เนรมันไม่ใช่เป็นฤดูครับพอเราเก็บเกี่ยวชุดนี้เสร็จแล้วครับเราวก็บเก่งไปสักหนึ่งเดือนเดือนขึ้นครับแล้วก็แต่งใหม่แต่งใหม่ครับ มันก็จะออกอีกแล้วอย่างเงี้ยปีนึงมันออกได้กี่ครั้งล่ะถ้าสมมติถ้าใช่จริงๆก็ปีอย่างสามครั้งโอ้โหปีละสามครั้งสองครั้งอย่างน้อยๆก็ปีละสองครั้งดูแลดีๆใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งทําให้ออกได้ปีละสองครั้งในพื้นที่แปลงเนี่ยพี่ถามนิดนึงรายได้ไม่ต้องบอกกิ่งก็ได้ะเอาข้าวๆ้าวคือคือองุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ีหนึ่งมันจะให้ผลสองครั้งมันจะมีฤดูของการออกการออกอ่ะฮะแต่ทีนี้ว่าเราทําให้มันหมุนเวียนให้มันได้ออกทุกเดือนครับพอบางบางบางชุดเนี่ยที่มันไม่ได้อยู่ในฤดูมันก็จะให้ผลน้อยครับมันเลยเอามาประเมินรายได้ไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าที่อยู่ในฤดูก็โอเคค่ะพี่มีวิธีการทําให้มันออกได้ทุกเดือนคือออกสองครั้งกันจริงแต่ว่ามันไม่ได้ออกให้มันตรงฤดูเท่ทีเดียวพยายามทาหมุนวนให้มันออกมีขายทั้งปีอย่างนี้ใช่ไหม เขาไม่ผลิตดีกว่าราคาดีกว่าไหมราคาเดิมอ๋อเป็นราคาเดิมตายตัวอยู่เลยครับอทีนี้ต้นทุนในเรื่องการดูแลในเรื่องของการใส่ปุ๋ยพูดวนมาที่ก่อแก้วนิดหนึ่งการใช้สองเม็ดน้ำสองร้อยลิตร,รกับอีกกี่ซีซีนะเก้าสิบซีซีเก้าสิบซีซีในการฉีดแต่ละครั้งกี่วันพี่ฉีดครั้งหนึ่งสิบวันครั้งสิบวันฉีดครั้งหนึ่งครับโอ้ก็ประหยัดเหมือนกันนะพื้นที่แล้วผลของการฉีดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เนี่ยก็ดีครับเนี่ยดูสเก็ตตัวเนี้ยถามพี่แดงเป็นไงลุงเนนพี่เนนก็ฉีดแล้วผลออกมาเป็นไงใช้กอแก้วเป็นก็โอเคค่ะเหมือนก็ยังออกออกออกตูบได้เยอะพวงหนึ่งประมาณกี่กิโลครับพี่แดงใช้กอแก้วแล้วอ่ะมันมันก็ไม่แน่ค่ะยังประมาณอันนี้อันนี้นี่แทบโตเต็มที่จะเกือบกิโลออฮึโตเต็มที่ก็ประมาณกิโลหนึ่งกิโลค่ะ ครับครีดอย่างอย่างพวงเมื่อกี้น่เกือบสองโลครับแล้วแต่เพราะว่าอถวยนะผมยังไม่เคยเข้ามาชมอังหมุนอย่างนี้จริงๆจังๆทักครั้งถามพี่เนนการฉีดไปกี่วันถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือความแตกต่างจากเดิมก็ปรวันสิบถึงสิบห้าวันสิบถึงสิบห้าวันเห็นชัดเจนแล้วว่าเริ่มใบก็เขียวขึ้นรับ ทีนี้พอเริ่มถึงระยะของการติดดอกติดติดผลออกมาเนี่ยมันมันทำให้มันมีความดกขึ้นไหมหรือว่ามันเห็นอะไรชัดขึ้นมาไหมนี่ฉีดไปกี่ครั้งนะครับแปลงนี้สองครั้งนะสองครั้งแนละ้วก,ก็ประมาณสิบถึงสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งโอ้โหพอใจไหมครับพี่ที่ออกมา <laughs> <laughs> พอใจไหมพี่แดงอ่าก็ก็โอเคค่ะอืมพี่เนรล่ะคนใช้ผมก็โอเคนะผมบอกว่าหวนก็โอเค ดสีสีหน่วยสีอะไรสีอย่างเงี้ยมีมีที่มันโตกว่านี้ไหมครับมีค่ะมีอยู่ทางไหนเอ่ยแปลงข้างบนอยู่แปลงข้างบนที่มันโตแล้วเข้าสีใช่ไหมเก็บเก็บขายแล้วเก็บขายแล้วด้วยวันนี้มีสามารถที่ว่าชิมได้ไหมได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้พี่แดงพาไปชมอีกแปลงหนึ่งซึ่งมีทั้งหมดอยู่ประมาณสิบไร่ใช่ไหมแต่ว่ารวมกันรวมรวมกันสิบไร่แต่มีบางแปลงที่สามารถที่ว่าเก็บขายได้แล้วขายได้แล้ววันนี้เดี๋ยวจะชิมให้ดู ว่าองุ่นของพี่แดงโดยการดูแลโดยการใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำชนิดแคปซูลน,นั้นผลออกมาเป็นยังไงรสชาติแบบไหนเดี๋ยวบอกครับอ่ะไปเราไปกันที่โน่นดีกว่าองุ่นที่นี่น่ากินไม่ใช่น้อยเลยนะครับแถมปอดสารพิษอีกตั้งหากเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแปลงองุ่นที่สามารถทานได้แล้วจะออกมาหวานขนาดไหนรสชาติเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยครับ อย่างนี้พันอะไรเนี่ยเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมอันนี้บิวตี้สาแปรงเนี่ยข้างบนเปกินแบกกรอนี่นี่นี่เป็นบิวตี้เกษสีคล้ายกันอ่ะคุณผู้ชมครับนี่นี่เป็นอันนี้เขาทําวายหรือว่าว่าทานสดทานสดได้เลยค่ะชิมกันชิมได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่แดงตัดออกมาก่อนโอ้โหอพวงเล็กก่อนอ่ะพวงอ่ะจะจะหวานไว้ก่อนอ่ะพวงเล็กพวงเล็กพวงเล็กเดี๋ยวจะทานก่อนอ่ะใครอยากชิมนะเอาเลยครับ ดีเจไปไหนครับอยู่นี่ครับตอนนี้ก็ชิมกันแล้วครับเอาเลยสุดยอดครับคุณผู้ชมโอ้โหแทบจะขอเบรกก่อนเลยอ่ะขอทานก่อนอ่ะดีเจต้องสบายแล้วนี่เเลยดี๋ยวต้องชิมเลยชิมเลยมาชิมให้ดูหน่อยยจะตัดกวงใหญ่อยู่แต่มันยังไม่หวานเดียต้องเลือกเลือกอยู่อะเลือกันชิมคิดเป็นผมไม่รสชาตินี่นะสดสดจากไร่หวานแบบ โหน่าทานมากเลยอ่ะอฝากไว้ก่อนครับฝากนะฮะเดี๋ยวตามพี่แดงมาก่อนอันไงพันอะไรนะพี่บอกอีกครั้งหนึ่งอันนี้บิวตี้คบิวตี้คุณผู้ชมเม็ดไม่ค่อยโตรายเม็ดเหมือนกันลูกไม่โตเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติหวานหวานค่ะหวานออกแบบเหมือนเหมือนจะอมเปรี้ยวอะไรสักอย่างเนี่ยนะเป็หวานอมเปรี้ยวเป็นหวานอมเปรี้ยวแต่ว่าอร่อยมากอร่อยมากนี่ พี่ติเนนฉีดกอแก้วนาโนไปกี่ครั้งนี่สองครั้งครับอันนี้สองครั้งเหมือนกันโอ้โหดีไหมล่ะครับเนี่ยดีครับสวยดีข้างบนดกว่านี้ข้างบนดกว่าอ่ะตามมาครับข้างบนดว่ไปอันนี้แบ็คโอปอลเราจะตามวันนี้ครับคุณผู้ชมมาเดินตามมาให้ทั่วเลยครับนานๆเนี่ยค่ะเมื่อกี้ที่เขียวๆไม่ใช่พอออันนี้คือแบ็คโอปอลแล้ว เมื่อเมื่อสักครู่คุณผู้ชมที่เราเห็นว่ายังยังเล็กอยู่ยังเบบี๋อยู่มันก็ออกสีเขียวแต่ตอนนี้เริ่มโตแล้วก็นี่ขายได้แล้วนี่เก็บขายได้เขาเรียกว่าข้าวสีใช่ไหมค่ะคือคือแบบนี้ยถ้าเริ่มเริ่มเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าข้าวสีครับอประมาณไหนถึงจะเก็บขายได้ถึงจะทานได้ก็ตอนนี้มีก็ตอนนี้ถ้ามีเลือกเลือกได้ค่ะมันต้องเลือกฝ้าพี่แดง ตัดลงมาสักช่อน้อยๆะะับี่ชิมก่อนครับใช่ใช่ใชก็ต้องแล้วแต่สีแดงก่อนเดี๋ยวไม่อยากอยากตัดช่อใหญ่นั่นแหละแต่ว่ามันอ่าอ่าคมคมไม่บานเดี๋ยวใช้ขอแก้วใช้ขอแก้วแล้วมันใจได้แล้วลองชิมดูค่ะโอเคครับอืคุณผู้ชมไอช่อนี้ได้ไหมอ๋อช่อนี้มันก้านมันนี่มันน่าจะได้อืม นสุดยอดครับอมเปรี้ยวครับแต่ว่ามันมันก็ไม่มันยังไม่ลืมอ่าต้นนี้ตัวนี้อ่าอ่าอันอัมีที่เดียวนวานจันมีที่เดียวนอ้าเพล่พร้าส่วนองุ่นคุณยายมีที่เดียวหรอครับโอ้โหแล้วก็ใช้กอแก้วของเราไม่ตรงคนี่เลยรสชาติกำลังหน้าทานใครไม่ทานไม่รู้ดีเจจะลองไหมครับลอน่อยสิครับ ตะกล้องไม่มีสิทธิ์นะเพราะผมไวลาเวลาจะตัดองินชิมดูต้องตัดปลายช่อเพราะว่าปลายช่อมันจะสุกทีหลังสุกทีหลังถ้าหาว่าปลายช่อหวานก็ตัดได้เลยโอเคนี่คือสูตรอีกสูตรหนึ่งฝากไว้ก่อนครับครับชั่งน้ําหนักไว้แล้วอะเดี๋ยวให้พี่แดงพาชมอีกฮะดูด้ว่าโอ้โหเป็นยังไงบ้างเนี่ยคนเอะอยู่ครับอัี้อันี้อะม้ามา ดีดีกว่าข้างบนตอนนี้ใหญ่ข้างบนนี่จะใหญ่หุ่นโดดดีเธอว่าการยื้ออยู่เดี๋ยวนี้ก่อนครับกินนั่งนั่งก็ิ้อ่ะเดี๋ยวนะถือโอกาสนั่งคุยกันก่อนก็ได้ถือว่าสุดยอดมากพี่เนนี่มีหน้าที่ในการดูแล ครับผมจริงๆแล้วทําประสบการณ์ในการทําองุ่นของพี่ทำมานานเนี่ยก็หลายปีแล้วครับคือลุงเงินแกมาปลูกให้ครับพอพอมันขึ้นต้นลุงเงินมาปลูกให้ได้ประมาณห้าหกเดือนแกลับไปอยู่บ้านครับแกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ทําเองเลยตอนนั้นทาศึกษาดูพอดี้ว่าไปเจอคนแถวราดบุรีนั่นแหละครับดําเนินสะดวกเขาก็แนะนําวิธีการทําก็ทําก็ทํามาทีนี้ว่า ตอนหลังมาพอดีว่าลูกสาวจะคลอดลูกแล้วก็มันเหนื่อยมันมันเหนื่อยบอกตรงครับเหนื่อยการดูแลมันต้องดูแลเอาใจใส่ทุกวันเหมือนเลี้ยงลูกอ่อนเหมือนเลี้ยงลูกอ่อนเลยก็เลยก็เลยโทรไปหาลุงเนนว่าลุงเนนว่างไหมว่างมาอยู่ช่วยงานไหมพอดีแกเพิ่งกลับมาค่ะกลับมาได้ยังไม่ถึงปีครับแต่ผลผลิตที่ออกมากับความเหนื่อยของเรามันคุ้มไหมนี่ก็คุ้มนะ ทีนี้การดูแลการใส่ปุ๋ยต่างๆการใส่ปุ๋ยทางดินเอ่ยหรือว่าการฉีดพ่นทางใบนะครับเป็นระยะระยะทําให้ผลมันถึงได้ออกมาแบบนี้ทั้งหมดไหมอังมุนที่เคยปลูกมาเนี่ยมันดกแบบนี้ไหมดกมันกันครับแต่ม่แป้งใช้เคมีเยอะอ๋อบางแป้งมันดกแบบว่ามันใช้เคมีเคมีนะครับแล้วก็รสชาติอาจจะไม่ไม่หวานไม่ไม่ดีต่างกันนะครับ พี่เนนมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมที่ทําองุ่นหรือว่าคิดจะทําองุ่นถึงการใช้กอแก้วนาโน,โนครับผมก็อยากจะฝากว่าถ้าทําองุ่นก็ต้องดูแลให้ถึงครับแล้วก็ยาสารเคมีไม่ต้องใช้เยอะลดลงมาเลยลดลงมาเลยครับเพราะว่าอง,งุ่นนี้ใช้บริโภคสดครับผมไม่อยากจะให้มีผลรกระทบกับผู้บริโภคเน้วแล้วใช้กอแก้วแล้วพี่เนนมั่นใจว่ายังไงบ้างพี่ว่ามัน ไม่ไม่เพราะว่าเวลาพ่นแล้วมันจะอยู่ในนี้หมดเลยครับผมการใช้กรอแก้วนาโนเนี่ยมันมีผลอย่างหนึ่งองุ่นเราหายเครียดด้วยครับมีโรคคลายเครียดเราใช้ตรงนี้มาแล้วคือโรคคลายเครียดมันจะไม่มีอ๋อครับเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนอกจากที่จะช่วยองุ่นสมบูรณ์นะผลผลิตออกมาดีนะครับยังช่วยองุ่นมันมีโรคเครียดด้วยครับเหมือนกับคนเหมือนคนเราเนี่ยเหมือนคนเราเราาเครียดมาก็จะไปหายากินอย่างงี้ ครับแต่อันนี้ไม่ต้องมันใช้กอแก้วนาโนแล้วมันกระหายเขาไม่เครียดนี่ทาให้ผลผลิตออกมาดีใช่ไหมครับลูกสวยลูกดกรสชาติดีครับที่กอแก้วนาโนช่วยได้ครับผมครับสองเกลือมหาจันทร์ครับกอแก้วนาโนชนิดน้ำแล้วก็ชนิดแคปซูลครับพี่แดงนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของไร่องหุนคุณยายนะครับเห็นลุงเนนเอากอแก้วนาโนมาฉีดมาใช้ผลออกมาได้ชิมได้แล้วเป็นยังไงบ้างครับอ๋อค่ะ พอดีเมื่อก่อนเนี่ยค่เวลาเข้ามาดูองุ่นเนะี่ยถ้าเห็นว่าเออองุ่นมันไม่สวยนะก็แบบยังไงดีหาอะไรมาใสา่ลองดูซิครับก็พอดีว่าคุณดล้ลล่ะเขามาแนะนําให้ใช้กอล์แควนาโนครับนนคบ่ะก็ลุงเนงก็เลยเอามาใช้ครับก็คือถ้าเวลาเข้ามาในไร่ก็จะต้องเดินดูเดินดูก็ดูว่าเออมันมีความเจริญเจริญขึ้นสวยขึ้นดีขึ้นให้ผลผลิตดีขึ้นครับก็ องุ่นก็ไม่เครียดคนก็ไม่เครียดค่ะอย่างนี้ไม่ต้องเครียดแล้วครับโอ้โหนี่นี่ขนาดว่าเดินดูมาเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ถึงครึ่งนะก็เห็นแล้วโอ้หเจริญหูเจริญตาดูแลชื่นใจนะครับปรับไปยังอยากจะไปไถย่างอื่นทิ้งทําองุ่นแทนเหมือนกันครับอ้าวดีเจครับที่มีโอกาสได้มาแนะนําให้ทางไล่องุ่นใช้กอแก้วนาโนเป็นยังไงบ้างมาเห็นผลงานโอ้โหประทับใจตัวเองมาดูทุกวันครับพออยู่ใกล้สถานีวิทยุ ของเช้าจะเดินมาดูละในฐานะที่เป็นดีเจนะถ้าคนเขาอยากจะมานี่มีเห็นเมื่อกี้เข้ามามีเก็บค่าผ่านประตูนี่รับนักท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมีรับประกาศได้ไหมตรงนี้บอกได้ไหมคนอยู่ใกล้อยากมาดูคนอยู่ไกลอยากโทรเข้ามาสอบถามได้ไหมได้ค่ะพี่แดงบอกเบอร์นิดหนึ่งเบอร์ศูนย์แปดศูนย์นะคะสองหนึ่งหนึ่งหกหกแปดสี่แล้วก็เบอร์เนน ผมก็88ครับ907ครับ5621ครับถ้าใครสนใจนะที่จะมาดูไรอ่างุ่นของคุณยายนะครับหรือสนใจที่จะนําผลิตภัณฑ์กอแก้วนาโนสองเกลอืมาราจันไปใช้กับพืชชนิดไหนก็แล้วแต่ติดต่อพี่แดงไม่สะดวกนี่เลยดีเจดอกรักบอกเบอร์คุณผู้ชมนิดหนึ่งก็สถานีวิทยุ90.50อำเภอพร้าวนะครับจังหวัดเชียงใหม่ 087-190-1348นะครับ087-190-1348ครับครับ,ค,รบคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของผู้ที่ได้ดูแลสวนองุ่นทั้งเจ้าของไร่องุ่นแล้วก็ดีเจดอกรักรที่มีโอกาสได้มาแนะนำ ผลิตพันธุ์ดีดนะครับให้กับทางไร่แห่นขุณยายได้ใช้ผลออกมาทุกคนก็ประทับใจนะครับวันนี้ทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณทั้งลุงเนนทั้งพี่แดงนะครับแล้วก็ดีเจอดอกรักครับ<ช>ขอบคุณ<ช><ช>ครับ<ช><ช>ครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การปรลูกอระ่นการใช้กอแก้วนานโนเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับไร่ง,งุ่นคุณยายผลออกมาก็โอ้โหนี่ต้องบอกว่าประทับใจเดินไปยังไงก็ยังไม่ไม่หมดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้เพียงเทกันครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมองุ่นนอกฤดูที่นี่โดกและรสชาติหวานมากเลยทีเดียวปลอดสารพิษอีต่างหากต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ก่อแก้วนานโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลและสำหรับใครไม่ว่าจะปลูกพืชไร่พืชสวนไม้ผลไม้ประดับก็สามารถใช้กอแก้วนานโนได้นะครับเพราะจะช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษที่สำคัญปลอดภัยทั้งคนฉีดและคนทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ นับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหาสตันชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันมแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและกอแก้วนาโนชนิดแคปซูลหนึ่งรใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน